ผิดข้อผิดพลาดที่เราทําผิดกันอย่างไม่รู้ตัวแล้วเราก็ยังใช้มั่วแบบไม่มั่นใจฟังวิดีโอนี้จบคุณจะได้รู้ข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทําทผิดเวลาพูดภาษาอังกฤษเพื่อคุณจะได้พูดภาษาอังกฤษได้อย่างดีและมีเสน่ห์ค่ะมิส t a ค e ม u m เ e r หคุณไม่ยอมออกเสียง R และ L ให้ชัดค่ะ คุณรู้นะคะว่ามันไม่เหมือนภาษาไทยแล้วคุณก็รู้นะคะว่ามันคือเสียงใหม่แต่เวลาที่คุณพูดนะคะคุณเริ่ม c o n เซนเทร t ในการออกเสียงนี้มันทำให้หลายครัง้งความหมายแลเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น is b e i n a p r e s s u r e to meet you today มันเป็นความกดดันที่ได้เจอคุณวันนี้ is this being a pleasure to meet you today มันเป็นความสุขที่ได้เจอคุณวันนี้ pressure pleasure ความต่างคือเสียง r กับเสียง l นะคะดังนั้น ทุกเสียงมีความหมายนะคะโฟกัสกับเสียงนั้นๆแล้วออกให้ชัดไปเลยค่ะมิสเทค e ม u m เ e r สก็คือคุณออกเสียงไม่เต็มเสียงนั่นเองเวลาให้คุณออกไม่เต็มเสียงค่ะคุณดูไม่มั่นใจแล้วไม่มีเสน่ห์เลย good morning good afternoon good evening เหมนไม่รู้จะคุยกับใครดังนั้นถ้าคุณอยากมั่นใจนะคะให้คุณคอนเนคกับเขาด้วยดวงตาแบบนี้แล้วก็สื่อสารไปว่า good morning how you doing How was your day? How's everything? มองเข้าไปในตาของเขานะครแล้วส่งพลังงานดีเข้าไปค่ะ Mistake number t คนนุณแน้นเสียงผิดที่ Available schedule behavior เออเอาใหม่นะเอาใหม่พร้อมกันค่ะ Available schedule behavior ถ้าคุณไม่แน่ใจในการออกเสียงนะคะแนะนำว่าไปแยกก่อนว่ามันคือสะระอัดไ เอ่อเออเออ available ให้คุณเปิดพจนานุกรมนะคะแล้วดูว่ามันคือสระอะไร available สระเอใช่ไหมไม่ใช่ available แต่คือ available มันคือ schedule ไม่ใช่ schedule นะสระเอนะคสระเอ schedule ก็ behavior ไม่ใช่ behavior ดังนั้นเช็คก,ก่อนนะคะฟังก่อนแย่ก่อนก็นคือสระอะไรแล้วออกเสียงนั่นค่ะคุณจะมั่นใจและจะสื่อสารได้ทันทีค่ะ mistake number f o u คุณใช้คำเยอะเกินไปค่ะปัญหาเนี้ยเกิดมาจากการที่คุณแปลการใช้ตรงตัวจากภาษาไทยมานะคะ สมมุติจะพูดว่าคุณคิดว่าความหมายของคำว่า Apple คืออะไร How could you explain the explanation of the definition of apple คือใช้คำฟุ่มเฟือยเยอะมากเลยแทนที่จะพูดว่า what apple means หรือยาวกว่านั้น what does apple mean แบบเนี้ยก็สามารถสื่อสารได้แล้วบางทีเราคิดว่าถ้าเราพูดเยอะนะคะภาษาจะสวย แต่มันคือความเข้าใจผิดค่ะการที่พูดเยอะนะคะแต่ใช้คำฟุ่มเฟือยไม่ตรงประเด็นเนี่ยมันเป็นการโชว์ว่าเราใช้ภาษาแบบผิดผิดอยู่ค่ะ m i s เ e k n Number five คุณมี filler word เยอะเกิน Filler word คือคำที่เวลาคุณคิดไม่ออกคุณจะพูดอะไรดีเออเออาอีอออออแบบนี้นี่คือ filler word ค่ะดังนั้นอย่าเพิ่งใช้เยอะเกินไปเวลาที่คุณคิดไม่ออกนะคะ เงียบก็ได้ค่ะท e c เซ number six ก็คือคุณคิดว่าคนที่ฟังคุณอยู่อะค่ะจะจับผิดคุณตลอดเวลาเลยแต่เอาจริงๆนะคะตอนที่คุณพูดอะคุณกําลังคิดถึงตัวเองอยู่ใช่ไหมคะคุณกําลังคิดว่าฉันจะใช่ผิดหรือเปล่าฉันจะใช้เสียงอะไรฉันจะพูดอันไหนดีประโยคใช้ไหนดีเขาก็คิดเรื่องของเขาเหมือนกันค่ะคุณอย่าเพิ่งไปคิดเผื่อเขานะคะเพราะเขาจะจับผิดคุณหรือถ้าเขาเป็นคนขี้จับผิดจริงๆะคะ่ะคุณคิดว่าพรุ่งนี้เขาจะเปลี่ยนไหมคะปีหน้าเขาจะเปลี่ยนไหมคะ ชาติหน้าเขาจะเปลี่ยนไหมคะถ้าเขาเปลี่ยนไม่ได้คุณอาจจะต้องเปลี่ยนการแปลความหมายใหม่นะคะทุกครั้งที่เจอเหตุการณ์ท้าทายแบบนี้นะคะบอกตัวเองเปไปเลยว่ามันกำลังทำให้คุณเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นค่ะ Mistake number s ก็คือคุณกังวลเรื่องแกรม m a r มากเกินไปเวลาที่จะถามเพื่อนฝรั่งว่าเฮ้ยจ้ากินข้าวมายังแป๊บนึงเดี๋ยวขอผ่านเต้นก่อน Have you กินแล้ว Have you already นี่คุณคะมันยากเกินไปคุณคิดนานเขาไปแล้วค่ะอ่ะดังนั้นคิดประโยคไหนออกตอนนั้นพูดออกมาได้เลยคุณถนัดการใช้ present tense do you have dinner yet จบง่ายๆแบบนี้สื่อสารได้ท,ทันทีแต่ถ้าคุณชินกับการใช้ present tense เปลี่ยนมาใช้ past simple บ้าง did you have dinner หรือลัดกว่านั้นนะคะคุณสังเกตวิธีการใช้ของฝรั่งแล้วก็ปีไปเลยค่ะ have you had dinner yet have you had lunch yet have you had breakfast นี่ค่ะี s e number 8ก็คือคุณมีทัศนคติที่ลบนะคะต่อคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ self confidence is a superpower once you start to believe in yourself magic starts happening มากีะคุณรู้สึกยังไงเวลาที่พยูดภาษาอังกฤษคะถ้าคุณมีทัศนคติลบอยู่นะคะคุณกำลังคิดลบกับคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ แล้วมันก็คือความคิดที่คุณคิดกับตัวเองนั่นเองดังนั้นลองจัดความคิดของตัวเองให้ดีนะคะแล้วเปลี่ยนความหมายใหม่นะคะว่าคนคนนี้ทําได้ฉันเนี่ยก็เก่งพอแล้วก็ทําได้เหมือนกันค่ะข้อผิดพลาดข้อเนี่นะคะ่ะเราทํากันเยอะมากแล้วถ้าคุณเปลี่ยนนะคะคุณจะสื่อสารได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนั่นก็คือการที่เราพูดชัดทุกคําค่ะ ฝรั่งเวลาพูดภาษาอังกฤษนะคะมันจะมีเสียงสูงเสียงต่านะคะเสียงที่เบาแล้วก็เสียงที่ดังมันคือเสียงขึ้นขึ้นลงๆจะไม่พูดชัดทุกคําคุณลองสังเกตสื่อที่คุณเสพตอนนี้ค่ะเขาพูดชัดทุกคำไหมคะมีสื่อไหนที่พูดชัดทุกคําบ้างดังนั้นนะคะนี่คือหลักการพูดของเขาเราแค่ยอมรับอย่างเช่นแทนที่คุณจะพูดว่า I would like to have a cup of coffee with milk please ัมากเลยค่ะให้คุณพูดว่า I'd like to have a cup of coffee with milk please สิ่งที่ดังคืออะไรคะคำนามคำกริยาคำ adjective แล้วก็ adverb สีประเด็นนี้คือเสียงที่ดังอันไหนที่ไม่ใช่ห้ามทำเสียงดังนะคะอีกรอบ I'd like to have a cup of coffee with milk please เนี่ยคุณจะดูมั่นใจมากๆเลย mistake number 10ที่ทำให้คุณไม่มั่นใจก็คือ คุณเรียนมาเยอะท่อง g a ม m a มาแล้วเรียนทุกคอร์สเลยแต่คุณไม่เคยฝึกพูดเลยแล้วคุณก็มีความหวังในตัวเองว่าฉันจะต้องพูดได้ในสักวันหนึ่งที่เจอฝรั่งทันทีเพราะฉันเตรียมพร้อมมาอย่างดีแล้วแต่ไม่ค่ะคุณฝึกผิดทักษะคุณลืมฝึกพูดค่ะซึ่งเ็นสกิลหลักที่คุณจะต้องใช้สื่อสารถ้าคุณไม่ได้ทําเรื่องนี้เป็นประจำนะคะคุณก็จะเบลอค่ะเวลาที่ตอบเจอฝรั่งจริงๆจริงไม่จริง,ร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 งตอนนี้นะคะเริ่มฝึกพูดเลยเป็นกิจวัตรนะคะ ฝึกพูดกับเพื่อนในจินตนาการฝึกพูดกับตัวเองหน้ากระจฝึกพูดให้เป็นบทสนทนาโต้ตอบอธิบายแสดงความคิดเห็นของคุณค่ะเราชินนะคะกับการตอบว่า yes no yes i have yes okay thank you แค่นี้ แต่ว่าการสื่อสารจริงมันคือการแสดงความคิดเห็นนะคะดังนะั้นคุณต้องฝึกแสดงความคิดเห็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษในเวลาที่ว่างๆฝึกสื่อสารกับเพื่อนในจินตนาการฝึกในคอมมูนิตี้คุณสามารถพูดอังกฤษได้อย่างสบายใจและถ้าคุณกำลังมองหาคอมมูนิตี้ที่พูดภาษาอังกฤษทุกวันนะคะเชิญได้ที่ Speak English with Freedom คอมมูนิตี้ที่ฟรีที่คุณสามารถมาตอบแชทได้ทุกวัน365วันกับเพื่อนที่อยากพัฒนาภาษาอังกฤษเหมือนคุณค่ะจาก1ิข้อผิดพลาดเนี้ค่ะคุณเคยทำข้อไหนบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยนะคะใต้คอมเมนต์เราจะกลับมาอ่านทุกคนเลยค่ะอัปเดตความรู้พูดอังกฤษก่อนใครติดตามพรอได้ทุกช่องทางนี้นะคะ Have a lovely and beautiful day Thank you <c oughs> หนึ่งสองสามหนึ่งสองหามหามอจอยกันเถอะ 一、二、三，一、二、三。